สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับนี่มีเสื้อมาให้ดูแล้วนะครับนี่เป็นเสื้อนะครับลายโกคูปล่อยพลังขึ้นเต่านะครับซึ่งเป็นลายมัดย้อมที่ผมเคยพูดตั้งแต่คลิปที่ผมใส่ที่รีวิวโซวิงชังใช่ไหมตัวนั้นเป็นเสื้อของ Fifth Avenue ก็เป็นอีกคนละซีรีส์นะครับอันนั้นก็เป็นซีรีส์แบบหนึ่งนะครับรุ่นนี้ก็เป็นซีรีส์ที่เป็นผ้ามัดย้อมมีลายโกคูเบจิต้าเท่าเต่าโหเยอะแยะมากมายนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับเข้ามาลองเลือกดูนะนี่เป็นเสื้อลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับได้ไปซื้อลิขสิทธิ์จากญี่ปุ่นนะครับมาทำแล้วก็ผมรู้สึกว่าไอเดียของบริษัทนี้ดีมากครับแล้วผมก็เป็นตัวแทนของบริษัทนี้ด้วยนะครับที่ขายเสื้อดราก้อนบอลนะครับลายต่างๆนะนี่ก็สั่งมาใส่เองนะเพราะว่าอยากลองดูว่าเออเรามาเป็นตัวแทนเนี่ยเราเอาของที่ดีมาหรือเปล่านะไม่ใช่ว่าแบบเออเห็นมีขายก็ขายไปนะครับไม่ใช่นะผมก็เลยสั่งมาใส่เองก่อนโอเคใส่แล้วรู้สึกว่าหน้าอกพอดีนะครับผ้ากระชับใส่สบายเย็นสบายก็เลยเออโอเคกล้ามาพูดขายให้ท่านได้ฟังนะครับผมโอเคก็วันนี้นะครับกล่องเนี่ยลักษณะเหมือนกับที่เคยแกะไปในคลิปที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นกล่องของค่าย Dim Model Studio นะครับหรือว่า DMS นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่ารักมากๆนะครับที่อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ชมนะครับตัวนี้มันเข้ามานานแล้วนะครับแต่ว่าก็อย่างที่พูดเลยในหลายคลิปนะครับเพิ่งมีเวลามาถ่ายรีวิวให้ทุกท่านได้ดูเนาะก็เดี๋ยววันนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีนะครับเราจะได้ดูรีวิว VEKU นะครับผมนี่นี่คือ VEKU นะครับซึ่งเป็นร่าง fusion fail นะครับของโกคูกับเบจิต้านะครับซึ่ง fusion fail แล้วออกมาเป็นตัวอ้วนนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยสู้กันกับคูลเลอร์นะครับมันจะมี VEKU เนี่ยรู้สึกว่าจะมีอยู่สองเวอร์ชันนะเวอร์ชันแรกเนี่ยสู้กับคูลเลอร์นะครับเวอร์ชันที่สองเนี่ยไปสู้กับจาเนมบ้านะครับผมเออแต่ว่าตอนที่สั่งเนี่ยเขาก็ให้เลือกว่าเราอยากจะเอาตัวไหนนะครับผมก็เลยสั่งเป็นตัวที่สู้กับคูลเลอร์มานะครับผมอ๋อโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า art box จะสวยขนาดไหนแล้วก็ข้างในแพ็คมาแบบไหนนะครับผม นี่นะครับผมนี่ก็เป็น art box นะครับของงานชุดนี้นั่นเองนะครับเป็นตัว VEKU เนาะก็อย่างที่เห็นสองสีนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นขอบเสื้อสีเหลืองนะครับขอบเสื้อสีเหลืองเนี่ยจะเป็นตัว VEKU ที่สู้กับจาเนมบ้านะครับแต่ว่าขอบเสื้อสีส้มเนี่ยนะครับจะเป็นตัวที่สู้กับ คูลเลอร์นะครับผมเออด้านข้างนี่ก็เป็นตัวเวคูนะครับที่มีวงแหวนนะครับอยู่ด้านบนเนาะนี่ก็เหมือนกันครับมันจะเป็นสีจางๆหน่อยนะครับ art box ก็ทำออกมาได้เรียบหรูนะครับสำหรับของค่ายดิมเนาะชอบทำอะไรแปลกๆที่คนอื่นเขาไม่ทำนะครับเออลืมบอกตัวนี้นะครับก็มี number บอกอยู่ตรงที่กล่องน้ำตาลแล้วนะครับแล้วก็เช่นเหมือนเหมือนเดิมนะครับก็จะบอกอยู่ตรงโฟมด้านในด้วยนะครับตรงนี้เห็นไหมสีแดงนะครับ เอามา ตัวนี้เป็น number ศูนย์ศูนย์สี่นะครับหรือว่าเป็นตัวที่สี่เป็นตัวต้นๆเลยนะครับเป็น number สี่เลยนะก็เป็นแพ็คโฟมนะครับสีขาวง่ายๆตามสไตล์ของ DM นะครับ โอ้รู้สึกว่าอุปกรณ์จะน้อยมากนะครับสำหรับงานชุดนี้โอ้โหตัวอย่างใหญ่อ่ะนี่นะครับท่านนี่เป็นเวคูนะครับนี่ก็เป็นตัวใช่ไหมโหใหญ่มากนะต้องบอกว่าใหญ่มากแล้วก็เป็นในส่วนของฐานนะครับ โหใหญ่จริงๆโอ้โห นี่มีใบ cer ด้วยนะครับนี่ number ศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ นี่ฐานด้านล่างก็สกรีนนะครับโอ้โห สวยงามมากนะครับนี่สกรีนได้สวยเลยนะครับจะเป็นตัวเวคูที่ชี้นิ้วนะครับแล้วก็เป็นชื่อต่างแล้วก็ชื่อค่ายนะ Dim Model Studio นะครับแล้วก็เป็น number ศูนย์ศูนย์สี่ทับหนึ่งแปดแปดก็คือชุดนี้ทำหนึ่งร้อยแปดสิบแปดตัวนั่นเองนะฮะโอเคแล้วก็วางลงไปนะครับโหตัวเวคูนี่แบบโคตรใหญ่อ่ะคือมันมันมันเป็นคนละไซส์กับเอ่อโกเทนคูดนะครับโกเทนคูดโกเทนอ้วนผอมอ่ะมันคนละไซส์เลยนะครับอันนี้คือใหญ่มากโอ้โหเชี่ยผมเกือบขายทิ้งแล้วอ่ะถ้าขายทิ้งนี่ผมบอกว่าเสียดายแน่ๆโอ้โหมันมันใหญ่มากแล้วมันแบบคือตาม step ของงานของ DM อ่ะ ที่ให้ดูอ่ะคือเขาเขาทำงานดีอยู่แล้วไงครับโอ้โหตัวนี้อย่างคุ้มอ่ะได้เรซินเยอะมากแล้วก็นี่นะครับแขนแม่เหล็กเข้าไป โอ้โหแม่เหล็กก็แน่นเลย โอ้โห งานโคตรดีนะครับ อ่ะเก็บของลงกล่องไป โอเคทุกท่านก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเวคูนะครับผมเออเป็นโกคูกับเบจิต้าที่ fusion fail นะครับกลายมาเป็นตัวอ้วนนะครับเวคูโอ้โหต้องบอกว่างานโคตรดีเลยนะครับหน้านี่ปั้นได้แบบสุดติ่งแล้วก็พุงนี่แบบโอ้โหใหญ่ การลงสีสวยนะครับก็อาจจะมีหลุด คิว ซี นิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะโอเคเดี๋ยวผมให้ทุกท่านนะครับได้ดูรายละเอียดนะครับของงานชุดนี้นะครับแล้วก็มาสรุปแล้วก็ให้คะแนนกันดีกว่านะครับว่าเราใช้งานชุดนี้สักกี่คะแนนดีนะครับเดี๋ยวผมจะเอาโกคูหนึ่งต่อสี่มาเทียบคู่กับตัวนี้ให้ดูนะครับว่างานเนี่ยมันสวยขนาดไหนแล้วก็สเกลตัวนี้เนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนนะครับผมโอเคไปเลย อ่าโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันใกล้ๆนะครับสำหรับตัวนี้เนาะก็เป็นเวคูนะครับตัวนี้จะเป็นขอบสีส้มนะครับเนี่ยมันออกเหลืองหน่อยนะแต่ว่าจริงๆมันคือขอบเสื้อส้มนั่นเองที่สู้กับจาเนมบ้านะครับก็เอ้ยไม่ใช่สู้กับคูลเลอร์นะครับตัวนี้เนี่ยเวคูเนี่ยก็จะเป็นโกคูกับเบจิต้าเนาะเพราะว่าเราถ้าเราเห็นโครงหน้านี้เราจะรู้เลยว่าเออมันเป็นโครงหน้าของโกคูนะครับเออแล้วก็ทรงผมที่เป็นเบจิต้านะครับผมนี่ คือตอนนี้เนี่ย Fusion Fail นะครับมันก็เลยอ้วนๆนะครับชุดก็จะเป็นชุดขอบส้มแล้วก็เสื้อสีดำนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของพุงนะโอ้โหต้องบอกว่าพุงใหญ่มากนะครับแล้วก็ผ้าคาดเอวสีน้ำเงินนะครับกางเกงสีขาวนะครับตัวนี้จะไล่เงาได้ดีนะครับแล้วก็ขาสั้นๆนะครับอยู่บนพื้นดินนะครับพื้นดินก็ต้องบอกว่าเออลงสีพื้นดินเนี่ยผมชอบเลยนะเข้มได้ใจได้มิติมากๆนะครับสำหรับการลงสีฐานนะลงสีฐานสวยมากนะครับงานชุดนี้นะเข้มแบบโดนใจเลยนะครับในตัวเวคูเนี่ยนะครับเป็นการออกแบบแล้วก็การปั้นมาได้ดีมากนะครับในส่วนของพุงเนี่ยนะครับมันยื่นมาเหมือนคนอ้วนจริงๆนะครับไม่ได้แบบการ์ตูนเลยนะเออนี่ก็คือคนอ้วนเนี่ยแต่ว่าสะดือหายสะดือหายไปไหนไม่รู้นะครับเออนี่ครับนี่ก็คือเวคูนะครับต้องบอกว่าเป็นงานที่เรียบง่ายนะครับแต่ว่า แต่ว่าแบบมันแฝงอะไรไว้หลายอย่างนะการลงสี detail ต่างๆเนี่ยค่อนข้างลึกนะครับทีนี้อาจจะหลุด คิว ซี หน่อยตรงช่วงช่วงแขนเนี่ยมันอาจจะมีช่องว่าง เห็นได้ชัดเจนนะครับแล้วก็อาจจะมีสีบางจุดเช่นด้านหลังตรงนี้นะครับ อาจจะมีความเลอะหน่อยๆนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นเนาะก็ให้ดูไว้นะครับก็จะให้ได้แบบว่ามีจุดหักคะแนนหน่อยนะครับผมเออสำหรับงานชุดนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้แบบ perfect คือโดนใจผมเลยอ่ะนะครับสำหรับงานชุดนี้เนาะก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่าน โอเคครับท่านเป็นไงบ้างครับสำหรับรายละเอียดของงานชุดนี้ครับก็ต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีเนาะทั้งการลงสี detail ต่างๆเนี่ยสวยเลยนะครับผมให้ไป เก้าเต็มสิบคะแนนนะครับผมพอดีโกคูอยู่ใกล้ๆพอดีเลยนะฮะโกคูเนี่ยเป็นสเกลหนึ่งต่อสี่นะครับแต่ว่าไอตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่สเกลหนึ่งต่อสี่นะครับซึ่งมันเป็นตัว non scale อยู่ตอนนี้นะครับก็คือไม่มีสเกลนั่นเองนะครับ เวคูตัวนี้เนี่ยสูงเท่ากันกับโกคูหนึ่งต่อสี่เลยนะครับแต่ว่าเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยใหญ่มากนะใหญ่กว่าตัวโกเทนครูสนะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูนะ ตอนแรกที่ผมจับไอตัวโกเทนอ้วนเนี่ยนะครับผมก็ว่ามันตัวใหญ่แล้วนะครับ แต่พอมันมาเจอเวคูเข้าไปเท่านั้นแหละนะฮะ ไอตัวนี้เล็กไปเลยนะครับเล็กกระจิ๋วหลิวไปเลยนะทุกท่านต้องบอกงี้ว่าตัวนี้คือคุ้มมากๆนะครับ ก็ยังไม่คิดว่าจะคุ้มขนาดนี้นะก็เพราะว่าเห็นกล่องของ ของตัวค่ายแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะก็คิดว่าโอเคมีฐานอาจจะมีแขนเปลี่ยนแต่ไม่คิดว่าตัวน่ะมันจะใหญ่ขนาดนี้นะคิดว่าตัวมันจะเล็กเท่านี้แค่เป็นอ่าลักษณะรูปร่างหน้าตาแบบนี้เฉยๆนะแต่พอโอ้โหเปิดกล่องมาแล้วเห็นว่าตัวมันใหญ่ขนาดนี้นะผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับแต่ก็โอเครู้สึกแล้วว่าโอเคคุ้มผมว่าเกือบขายตัวนี้ทิ้งไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังโชคดีอยู่ที่แบบว่าเออระงับใจไว้แบบอย่าเพิ่งขายนะขอแกะก่อนอะไรเงี้ยเออก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ดีมากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะมีตัว VEKU ที่เป็นตัวผอมมานะทุกท่านใครที่เก็บลายนี้อยู่ก็เดี๋ยว follow หรือติดตามกันไว้นะครับว่าจะออกมาแบบในลักษณะยังไงเนาะในชุดนี้นะครับไม่ใช่ในชุดนี้ในของงานของค่าย ดี เอ็ม Studio นะครับตัวนี้เนี่ยตัวโกเทนอ้วนเนี่ยกับโกเทนผอมเนี่ยมันออกมาแล้วทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของร่างสมบูรณ์นะครับเป็นโกเทนครูสที่มีผีด้วยแล้วก็เป็นตัวร่างสมบูรณ์ที่เราเห็นในอนิเมะนะครับเป็นตัวร่างสมบูรณ์ที่เป็นตัวผอมๆนั่นแหละนะครับแล้วก็เป็นซูเปอร์ไซย่าคือเหมือนชุดนี้เนี่ยจะเปลี่ยนได้ประมาณสามหัวนะครับเออก็คือหัวดำม่วงก็คือหัวนี้แหละดำม่วงนะครับแล้วก็เป็นซูเปอร์ไซย่าหนึ่งนะครับหนึ่งกับสองมันใช้ด้วยกันนะครับแล้วก็ซูเปอร์ไซย่าสามที่เป็นผมยาวนะครับก็ใครที่มีตัวโกเทนอ้วนกับโกเทนผอมนะครับก็แนะนำนะให้ pre ตัวร่างสมบูรณ์ไว้นะครับแล้วเวลาวางชุดเดียวกันเนี่ยมันจะได้สวยๆนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าถ้าวางด้วยกันเนี่ยมันต้อง perfect แน่ๆเลยนะครับทุกท่านอย่าพลาดนะครับอย่าพลาดเพราะว่าพลาดแล้วเนี่ยมันหายากนะครับไอ้พวกงานพวกนี้เนี่ยมันเหมือนจะทำเยอะนะครับตามตามออเดอร์แต่พอออเดอร์ออกจริงๆเนี่ยมันก็ไม่เยอะคนมันก็ไม่ได้สั่งเยอะขนาดนั้นนะครับคือถ้าเราไม่สั่งเราก็เหมือนจะตกขบวนไปเลยเราต้องมารอคนปล่อยนะครับในไทยหรือว่าในห้องซื้อขายของไทยอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราสั่งไว้ก็อุ่นใจไว้ก่อนนะครับว่าเราได้ของแน่นอนนะครับอย่างเช่นตัวนี้ใช่ไหมเพิ่งทำมาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดตัวเองนะครับ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็ตัวนี้ทำมาเยอะหน่อยหกร้อยตัวนะตัวเล็กออเดอร์มันเยอะราคามันไม่แพงนะครับตัวนี้มันน่าจะอยู่ประมาณห้า สี่ห้าพันนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะจำไม่ได้ราคาจำราคาชัวร์ไม่ได้แต่ว่าแพงกว่าตัวนี้อยู่ประมาณ สองสามพันนะครับตัวนี้ก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับนี่แต่ว่าพอมันหมดไปแล้วมันก็หาไม่ได้นะครับก็อย่างที่บอกทุกท่านนะใครที่ชอบหรือว่าโดนใจเราก็พีไว้เลยนะครับไม่ต้องไปสนว่าเออจะราคาตกราคาขึ้นนะถ้าเราถ้าเราคิดจะสะสมอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องมาสนใจพวกนี้เนาะก็จากประมาณนี้นะครับท่านสำหรับวันนี้เนาะต้องบอกว่าโอ้ใครที่พีไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้จัดค่ายจัดมาให้เต็มนะครับทั้งตัวเรซินหล่อตันนะครับผมไอเนี้ยหนักตันๆเลยนะไม่ได้หล่อกวงมานะครับหล่อตันมาเลยนะต้องบอกว่าใหญ่แล้วก็สะใจมากนะครับทุกท่านโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับทุกท่านไว้เจอกันคลิปหน้านะครับจะเป็นตัวอะไรก็ติดตามกันไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย